สวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปดู นะครับตรวจ ความพร้อมนะครับด่านชุมชนตำบลบ้านผือทั้ง สิบเอ็ด หมู่บ้านนะครับ ก็ กำลังเดินทางไปดูครับ นี่คือจุดแรกนะครับที่ผมเข้าไป บ้านโนนกลางก็พร้อมนะฮะตอนนี้ ทุกอย่างพร้อมหมดนะครับ นี่ครับก็มาดูความพร้อมนะฮะการเตรียมนะด่านชุมชนตำบลบ้านผือของเราก็พร้อมเต็มที่นะที่จะ ให้บริการพี่น้องนะที่เดินทาง ที่ใช้เส้นทางสรสี่ศูนย์หนึ่งเจ็ดนะนี่ ด่านชุมชนนะฮะก็พร้อมที่จะ นั่นแล้วนะครับ ก็ถือว่ามีความพร้อมนะครับพร้อมที่จะ ให้บริการสำหรับผู้ที่เดินทางสัญจรไปมาบนถนน นะ ทางหลวงชนบทนะครับสรสี่ศูนย์หนึ่งเจ็ดนะฮะของพี่น้องชาวตำบลบ้านผือทั้ง สิบเอ็ด หมู่บ้านนะครับตอนนี้ก็พร้อม นะ ที่จะบริการพี่น้องที่มา กลับมาสู่บ้านนะฮะ เพื่อ มา ร่วม นะฮะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะใน ชุมชนเรานะฮะ นี่ครับ ก็ หมู่สองบ้านผือก็พร้อมเต็มที่นะ นี่ครับของ บ้านผือหมู่สองก็พร้อม นะที่ ครับนี่ก็คือด่านชุมชนพี่น้องชาวตำบลบ้านผือนะฮะ ครับนี่ก็คือเป็นด่านชุมชนครับเราพร้อมแล้วที่จะให้บริการนะครับพี่น้องชาวตำบลบ้านผือทั้งสิบ เอ็ดหมู่บ้านนะครับตอนนี้ก็พร้อมนะฮะ ยินดีนะฮะเพราะนั้นก็ เป็นมาตรการทาง สังคมนะครับ และของหมู่บ้านชุมชนนะฮะ